นี่ทำไมรบกวนดาราถอยออกไปก่อน ครับผม
นะ
ฮะอะไรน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 ะ
หนูไม่ต้องไปไปสอบ ไม่ต้องไป
เสร็จแล้ว พี่หลิง เฮ้ยทำไมอ่ะ <gasps> คุณย่ามาแล้วคุณย่ามาแล้วทุกคนคุณย่ามาแล้ว เนี่ยไม่เคยออกกล้องออมเล่าให้ฟังว่าย่าคุณย่าออมเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท เศรษฐชนขึ้นมากับคุณธนา แล้วธนาเนี่ยเป็นชื่อเดียวกับพ่อออมในเรื่อง ในเรื่องละครไอล่าเนี่ย เป็นชื่อเดียวกัน
รู้ไหม
คุณย่านี่มีคนบอกว่าคุณย่าแข็งแรงมากเลย คุณย่าย่าอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ย่าล่ะอายุเท่าไหร่ แปดสิบสาม
แปดสิบสาม ชียังแข็งแรงอยู่เลย เห็นไหมล่ะ คุณย่ามีฝาแฝดด้วยนะ
ใช่
คุณย่ามีฝาแฝดที่แบบหน้าเหมือนกันไปอ่ะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
คุณ คุณปู่เขาชื่อ ธาดา
ทาดา
เออแล้วย่าเลยบอกว่า ธาดานารีอุปถัมภ์เหรอ
คืออะไรอะทาดาอะไรมาทำเพื่อ
ส่วนมากธาดาเขาเรียกเป็นแมงดา
อ๋อ
หรือ หรือเทวดา
อ๋อ แล้วธนา
ย่าเลยบอกว่าเปลี่ยนเป็นธนา
นี่จ้ะเปลี่ยนชื่อแฟน เปลี่ยนชื่อแฟนนะคะ เป็นธนา แล้วไงต่อธธนามีชื่อเล่นไหม
ไม่มี
ไม่มีก็ชื่อธนคุณธนาเลย
คือคือ เขาธนามันแปลว่าเทวดาหรืออะไรไม่มีความหมายแต่ธนานี่แปลว่าธนาคาร
อ๋อ
ที่เก็บเงินอะไร
อ๋อ ธนา สำหรับคุณย่าธนา ชื่อคุณปู่เนี่ยก็หมายความว่าแบบที่เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเรื่องเล่าจากคุณย่า คุณย่าพูดภาษาจีนได้นี่
ได้ค่ะ
แต้จิ๋วเหรอ
แต่จิ๋ว
งั้นพูดว่า ก็เดี๋ยวหนูค่อยๆเดี๋ยวพูดว่าแบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะล่ะ
ใช่ เป็นแต้จิ๋วก็ได้
แต่จิ๋ว ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคำว่าสวัสดี
มีสิต้องมีสิสวัสดี เจ้าอาน
อืม
เจ้าอานอ๋อแบบสวัสดีเหมือนแบบนี้ห่าวเฉยๆไม่มีใช่ไหม
อ่า
ห่าวเฉยๆ แบบสวัสดีค่ะ แฟนคลับของออม
เหรอ
พูดว่าอะไร
你好吗
นี่ฮาวมา
เออสบายดีเหรอ
เอ่อ จงกัวจะ粉丝们อย่างนี้เหรอ จะ粉丝们
早安什么จีน
แล้วถ้าจะบอกว่าแบบสวัสดีค่ะแฟนคลับของออมอย่างเงี้ยแปลเป็นจีนว่าอะไรคุณย่าพูดได้แบบ advance แค่ไหนออมไม่เคยรู้เลยอะ
สวัสดีค่ะ
อืม
แฟนคลับของ
ของออมทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อืม
เพราะว่าย่าเรียนน้อย
อืมก็จะแบบรู้เป็นคำศัพท์ใช่ไหมมีคำศัพท์อะไรอีก คำศัพท์อะไรอยากสอนออมบ้าง ขอคำหนึ่ง
เช่น
เช่นกินเยอะ
กินเยอะ
อืม
เป็นภาษาจีนกลางเลย
จีนไหนก็ได้
ว่าเธอกินเยอะเนาะ
ใช่
你吃的很多
你是
你吃的很多
你是นะ
เธอกินเยอะมาก
เออ你很
你吃吃แปลว่าเขียน
你是อ่ะ 你是很
很多
你是很多
แปลว่าเธอกินเยอะมาก
<laughs> คุณย่าบอกนี่我是很多นะ อืม
เรากินเยอะมากถ้า我吃
เรากินเยอะมาก ไม่นะฉันไม่นะฉัน
ฉันกิน
不
不
不很出
不不我吃吃一点点吃
我是一点点ออมกินนิดเดียวเอง
我我我我吃เออกินนิดเดียวก็我吃不太多
我是不
我吃不不太多ฉัน
不太多
ฉันไม่ได้กินเยอะ
นี่จีนกลางเหรอ
อ่าจีนกลาง
จีนกลางเหรออืม แฟนคลับภาษาจีนว่าอะไร
แฟนคลับเหรอ
อืม
จะไม่เคยเรียน
ไม่เคยเรียนงั้นเป็นคำว่าอะไรดี อืม
ถามพี่พี่หลิง
จินเทียเออต้องถามพี่ <laughs> คุณย่าบอกให้ถามพี่หลิง คุณย่าบอกให้ถามพี่หลิง เออ เออคุณย่าภาษาจีนว่าอะไร
คุณย่า
อืม
เรียกคุณย่าใช่ไหม
แต่ถ้าออมจะเรียกคุณย่า
ก็
แบบป้าป่ามามาอันนี้เป็นอะไร คุณย่าเป็นสาว จินเทียนหวอ เอ่อ วันนี้ฉันจะพูดว่าอะไรดีอะพูดว่าอะไรดี
นะ
วีลิส
มามา ไทยปอ ปอตปอป อย่าเรียนไม่เยอะหรอกเพราะว่า
อืม แล้วมีคำไหนอีกที่คุณย่าพูดกับพ่อแม่อะ
ไม่เคยพูดกับพ่อแม่พูดภาษาแต้จิ๋ว
เนี่ยแต้จิ๋วก็ได้
แต้จิ๋วเหรอ
เขาฟังออก
เหรอ
อืม น่าจะมีแบบหมายถึงแบบมีอะไรมีอะไร
ก็เรียกแม่ก็ แม่เขาก็ให้เรียกเป็นอาอี เขาไม่ให้เรียกแม่ เพราะก็ถือว่า เรียกอาอีนี่เหมือนกับว่า คนเขาเหมือนกับ เรียกแม่มากๆเนี่ยบางที จะมีอันเป็นไปมันเลี้ยงไม่โตเกิด มาม่ามาม่าก็ได้
หมาม่า
มาม่า
มาม่า หุยแบบคนจีน
คนจีนเรียกมาม่า
เขา เขาจะมีความเชื่อหลายอย่างที่แบบเออแตกต่างออกไปจากรุ่นนี้เนาะ อืม พูดว่าอะไรนะ
บางคนเรียกอาม่าก็เหล่าพอ ก็มีนะ
อืมเหล่าพอ
อืม
เหล่าพอ
แปลว่าแปลว่า อาม่าไง
อ๋อนี่ไงแฟนคลับบอกว่าแต้จิ๋วเป็นอย่างนี้จริงๆแบบไม่ได้เรียกว่าหมา เหมือน มีแฟนคลับเนี่ยเรียกพ่อว่าอาเจก อาเจกแปลว่าพ่อปะ
อาเจกแปลว่าอา
อ้าวแต่เนี่ยเขาเขาเป็นลูกแต่เขาเรียกพ่อว่าอาเจก
เขาไม่ให้เรียกพ่อ
อ๋อ
เขาแค่เขาก็ถือ
อ๋อเขาถือมันคือแบบความเชื่อไง
อืมมันก็ว่า เด็กคนนี้เกิดมา แรง มาก ไม่ให้เรียกพ่อ เรียกแล้วแบบว่า เหมือนกับว่า สนิทกัน
อ่าอ่ามันแบบไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ไม่ดี ให้เรียกอาเจก
ดูไหมตอนนี้คนดูอยู่สองหมื่น
เหรอ
อืมเยอะมาก
ออม ไปเดินแฟชั่นได้ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนี่คุณย่าถามเรื่องยอดยอดปารีสคือคือคือเวลาไปอ่ะมัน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 ก็จะแบบมี มี อืมเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวหนูเล่าหลังไมค์เดี๋ยวหนูเล่าหลังไมค์ ก็ใช่แหละแบบว่าแบบเดี๋ยวเราเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบละเอียดหลังไมค์ เอ็นดูคนบอกเอ็นดูคุณย่าจังเลย
เหรอ
ใช่แบบคุณย่าสอนภาษาจีนคุณย่าสอนภาษาจีนให้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวในดูรูปนะ
อ่ะคุณย่าคุณย่าชอบคุณย่าได้ดูเพียงเธอไหม หรือว่าดูที่ตัดมา คุณย่าสักขอบตาด้วยนะ <laughs>
<laughs> ถ้าเมื่อกี้ใส่วิกมาก็โอเคมันวันนี้ก็ไปงาน วันนี้ย่าไปงาน
อ่ะวันนี้ย่าไปงานมาเหรอ
ไปงาน
ที่เพิ่งไปมาเหรอ
ไปสองงานมา
เห็นไหมล่ะ งานแน่นกว่าหลิงออมนะคะคุณย่า คุณยุพยง มีแต่คนบอกว่า คุณย่าแบบคือคือคือหนูไม่เคยพูดถึงพูดถึงอันนี้ทุกคนก็แบบตื่นเต้นวันนี้ได้เจอคุณย่าวันแรก
เดี๋ยวย่าไปใส่วิกมา
ไม่เอาไม่ต้องอ่ะอยู่นี่แหละใช่ มันมีอันนี่ไหมฟิลเตอร์เดี๋ยวหาฟิลเตอร์ให้คุณย่าดีกว่า ปิด อันนั้น <laughs> นี่ไงคนขำใหญ่เลยที่คุณย่าไล่ออมไปเรียนภาษาจีนกับพี่หลิง เห็นไหมล่ะคุณย่าเป็นสาววายคุณย่ารู้ไหมว่าสาววายแปลว่าอะไร
<laughs> ฮะ
สาววายแปลว่าอะไร
สาววาย
ใช่
วัยสาวหรือสาววาย
ไม่ใช่ไม่ใช่วายวาย
วาย
ใช่
สาววาย
เออรู้ไหมอันนี้เป็นคำศัพท์ Gen Gen C Gen ล่าสุด
สาวอี
น่ารักอ่ะเออไม่ต่อคือสาววายเนี่ยคือคนที่แบบชอบดาราสองคนเขาเหมือนแฟนกัน
อืม
อุ้ยชอบสองคนนี้มากเลยเขาจะเรียกว่าสาววาย
เหรอ
ใช่
โอ้ยศัพท์เยอะแยะศัพท์วัยรุ่น
อืม
ไม่เคยได้ยิน
เข้าใจคำว่าจิ้นไหม
จิ้น
ใช่
คู่จิ้น
เสิร์ฟจิ้น
เสิร์ฟจิ้น
ชีเสิร์ฟ
คู่จิ้น
อือหือ
จะรู้ว่าคู่จิ้นก็คือ
เอ๊ะ
รักกันมาก แบบจากกันไม่ค่อยได้อะไร
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
คุณย่าบอกว่าคู่จิ้นคือรักกันมากจากกันไม่ค่อยได้ถูกต้องเอาไปสิบคะแนนอ่ะคำคำศัพท์ต่อไป ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ คิดว่าแปลว่าอะไร
ไม่เคยได้ยิน
เดาเดาลองเดาว่าแปลว่าอะไร
ดาว
ชีเสิร์ฟหมายถึงลองเดาดูว่าแปลว่าอะไร
มีอะไรก็ให้ ใช่ไหม
ใช่ มีอะไรก็ให้เขาเรียกชีเสิร์ฟ
เออมีอะไรก็ให้
เฮ้ยมีคำศัพท์ไหนอีกอยากให้คุณย่าถามคำศัพท์ไหน
น้องย่าตอบถูกไหม
เออใช่ถูกถูกอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนคลับให้แฟนคลับถามคุณย่าดีกว่าว่าอยากถามคุณย่าว่าอะไรอืมฮอป
ฮอป
ฮอปคุณย่าว่าฮอปแปลว่าอะไร
ฮอปนี่แปลว่าร้อนหรือเปล่า
ฮอปอ๋อแปลว่าร้อนไม่ใช่ไม่ได้แปลว่าร้อน
ฮอปแปลว่าเห็นอะไรก็เห็นอะไรก็ชอบฮอปใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฮอปแปลว่าเห็นอะไรแล้วเขิน
อ๋อเห็นอะไรแล้วเขิน
อย่างเช่นเห็นละครเพียงเธอแล้วคุณย่าดูแล้วคุณย่าเขินมากเลย
อ๋อ
คุณย่าจะ <sniffs> อย่างนี้
อ๋อ
เขาจะเรียกว่าฮอปแบบฮอปฮอปปากอ่ะ
อืม
นี่จะเรียกว่าฮอปเป็นอาการเขิน
อืม อาการเขินไม่อยากดู <laughs> ไม่กล้าดู
ใช่ อ่ะคำต่อไปนะคะลออปฟก
<laughs> รออ
ปฟก
ฟ ปกรออปก
คิดออกปะเป็นคำย่อเป็นคำย่อเป็นคำย่อลองคุณย่าลองทายดู
คำนี้ รออชื่อออมหรือเปล่า
ใช่ถูกแล้วมาครึ่งทางแล้ว
รอ
ลอลอลิง
รอลิง
ลอลิงออ่างปอปามันเป็นแบบอักษรย่ออะลออ
รอ รอ อ
ปฟก
รอออฟอฟอก็ก
หลิงออม
ออมเหรอ
เริ่มต้นว่าหลิงออม
แล้วก็ออมหลิงออม
ลออเป็นปฟกเดี๋ยวเฉลยให้ฟังลออปฟกเอ่อเป็นคำที่แฟนคลับคิดขึ้นมาแปลว่าหลิงออม
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
อืม
โอ้แฟนคลับชื่อเยอะมาก <laughs> ย่าตามไม่ทัน
อืม มาบอกคุณย่าเองสิ เธอมาบอกคุณย่าเองสิ จะถามคุณย่าว่าอะไร เร็วๆให้ถามคุณย่าว่าอะไรอีก
อ๋อหลิงออม
ปฟก
ฟอตัวนี้แปลว่าอะไร
เขาบอกว่า
หลิงออม
นี่นี่คุณย่ายังไม่จบกับเราอปฟกนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเฉลยกันหลังใหม่ อืมเดี๋ยวนะขอหาขอหาคำศัพท์ให้คุณย่าทายเล่นๆนะ รอแป๊บนึงนะ ดูดิคนคอมเมนต์มาเยอะมากลองแอบดู เออ
ที่แกแปลได้ยังไง
คือ คือแก้วมังกรอ่ะมันจะแปลแก้วมังกรผลไม้อ่ะมันมีเม็ดเยอะใช่ไหม
ใช่ อ่าฮะ
แล้วแบบเราไม่มีทางแคะเม็ดหมด แบบมันเม็ด
เม็ดเขากินได้นี่
ไม่แบบหมายถึงแบบมัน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 ไม่มีวันหมดอ่ะเหมือนเม็ดมันเยอะจนไม่มีวันหมด
ไม่ต้องแค่ ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าเราไม่พูดไม่หมด
พูดไม่หมด
แบบเอาออกเอาเม็ดออกไม่หมดพูดออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าแก้วมังกร
อื มออกไม่หมด แหมรู้สึกก็สับ วัยรุ่นเยอะมาก
เยอะมากเลยคุณย่า
อืม แล้วใครจะเดาออกเนาะ
อุ้ยมีคนพิมพ์มาว่าพี่ยุพยงคิดถึงนะคะ
นะคะ
เป็นเพื่อน ไม่รู้ว่าไม่รู้ใครดูไม่ทันคือแบบมันมันเร็วมากอะ
อ๋อเขารู้จัก
เขาอาจจะรู้จักคุณย่าเปล่า
รู้จัก คนรู้จักย่าย่าเยอะเลย
จริงเหรอ
จริง
เพื่อนใช่ไหม ก็วันก่อนอ่ะออมไปดูละครแบบ
เพื่อน
กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้หลายเดือนมาแล้วออมไปดูละครเวทีแล้วก็อยู่ดีๆมีคนเดินมาบอกว่าอันนี้ใช่ หลานคุณยุพยงไหมเพราะออมไปกับแม่ใช่ไหมเขาบอกว่าอันนี้ใช่หลานคุณยุพยงไหมบอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยบอกใช่มันเป็นเพื่อนเขาขายอะไรนะขายโคมไฟอะ
ฮะ เหรอ
ใช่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 ไหมขาย chandelier หรืออะไรสักอย่างเอาเอาไม่รู้จะจะไม่ได้เขาเล่าให้ออมฟังแล้ว
เออ ใช่ใช่เขาขายโคมไฟ
อ๋อ
ย่ามีรู้จัก
เฮ้ยเฮ้ย
ก็นามสกุลเหมือนกันยังไง แล้วก็
คุณย่าแล้วชื่อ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 จริงของแฝดคุณย่าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อจีนอ่ะ
ชื่อจริง
จริง
ชื่อจริงเหมือนยุพยงใช่ไหมคุณย่าชื่อยุพยงแล้วแฝดคุณย่าชื่ออะไร
แฟนอ่ะ
แฝด
แฝด
ฝาแฝดอ่ะ
อ๋อแฝดชื่อวิไลวัน
อ๋อไม่ไม่ไม่คล้ายกัน
ความหมายคล้ายกันมั้ง
ความหมายแปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้ยุพยงก็ คือ ตอนนั้นอาจารย์ใหญ่ ตอนเกิดมาใหม่ๆเขาตั้ง ตั้งนะ แล้วทำไมอีกคนหนึ่งไม่ตั้ง เขาความหมายเขาบอกความหมายเหมือนกัน
เอาความหมายคล้ายกัน
อืม
อืม
YouTube รู้จักเยอะเลย ใครๆก็รู้จัก TikTok ใครๆก็รู้จักหมด
ใคร รู้จัก
ทั้งหมดเนี่ย โอ้ช่วย
เออ
ย่าเยอะนะ คนไหนที่ว่า
อ๋อ
ดูท่าทางไม่ดีเขาไม่ให้เขาบอกอย่าไปติดต่อกับคนนี้
ฮะคุณย่าถามมาจากไหน แป๊บนึง หมายถึงใครบอกย่า คุณย่าถามใคร
ไม่ได้ถามเขาให้ คือ
อ๋อหมายถึงแบบคนแบบนี
คนเออแบบนี้เขาว่า
้ อ่าคนแบบไหนที่แบบ
ให้ระวัง
ควรระวัง
จะ
โอเค
ให้ระวัง
อืม
อย่าไปนั่นกับเขา
อืม
TikTok แล้วก็ YouTube รักย่ามากนะ ช่วย
อ๋อเหรอ
อืม
หมายถึงหมายถึงหมายถึงเขาเขาเรียกว่าแบบดูแล้วได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำ ใช่ ได้ความรู้แล้วก็ให้สวดมนต์บทไหนบทไหน
ใช่ไหม อืม
ได้
อ๋อเหรอ
ฟัง ฟังทุกคืนนะ
อืม
ขายที่ได้
อ๋อเหรอ อย่าเพิ่งอันนี้เริ่ม personal ละอันนี้เริ่ม personal ละอย่าเพิ่งคุณย่าอย่าบอกความลับ อาร์ตครับ
ย่าฟังฟังฟัง
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวอันนี้เริ่มเป็นความลับแล้วเดี๋ยวคนรู้ความลับ
อะไร
มานี่ไลฟ์สดอยู่ sit here
อืม เดี๋ยวเข้าห้องแล้ว
เร็วขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเทรนให้ถึงสิบล้านเร็ว
ต่อเลย
หมายถึงหมายถึงขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเทรนเพียงเธอพูดผิดไม่เกี่ยวกับสิบล้าน
ขอบคุณครับสำหรับทำให้พี่ออมได้สิบล้านอะไรนะ
ไม่มีสิบล้านไม่มีสิบล้านเร็วๆอืม
อ้าว ไม่มีสิบล้านอ่ะ มีเท่าไหร่นะ ไม่ได้ฟัง
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยเทรน
อ๋อ ขอบคุณสำหรับทุกคน yeah
English please.
Um, thank you for um, you know, for everything.
โอ๊ยเจ็บอัดไหนเล่าสิอัดเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ไม่
อัดเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรออัด
อ่า
ต้องการสปอนเซอร์จากคลิปบริษัทคลิปไซเดนจำกัดป่ะ
ไม่
เร็วมาขอดีๆแล้วจะให้สปอนเซอร์เร็วๆ
ไม่เอาไม่เป็นไร
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
คุณย่าก็บอก
ไม่ใช่
คุณย่าก็บอกเป็นเชียร์ลีดเดอร์เดี๋ยวมานี่กันมานั่งกันงั้นงั้นเปลี่ยนเรื่องงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องวางของวางของก่อนวางของ
แล้วนึงจะห้อง
เอาหน้าช่วยพี่เขา
โอ้ย ต้องการอะไร
ลองถอดแว่นดิ
เออหรอ
อะไร
ใช้ Smooth E หน่อยนะ
จ้ะตามใจเลย
I love TikTok very much. I love TikTok very much. TikTok best application in the world. I love TikTok very much. Very much best application in the world. นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวออมคนนี้ไปชาร์จแบตกันแบตฉันเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ฮะทำไมแบตถึงว่าดิเครื่องร้อนมากเลยดิ
โอ้ย
ร้อนปะ
นอน
ทุกคนเดี๋ยวออมขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะคุณย่า bye bye ก่อน bye bye เอามือมา bye bye
บ๊ายบาย
มานี่นี่นี่อย่างนี้
บ๊ายบายค่ะ
bye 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 ก่อน
บายบาย
bye bye เจอกันนะคะเอ่อ
ที่แกแปลได้ยังไง
คือ คือแก้วมังกรอ่ะมันจะแปลแก้วมังกรผลไม้อ่ะมันมีเม็ดเยอะใช่ไหม
ใช่ อ่าฮะ
แล้วแบบเราไม่มีทางแคะเม็ดหมดแบบมันเม็ด
เม็ดเขากินได้นี่
ไม่แบบหมายถึงแบบมัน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 ไม่มีวันหมดอ่ะเหมือนเม็ดมันเยอะจนไม่มีวันหมด
ไม่ต้องแค่ ใช่ใช่
นั่นหมายความว่าเราไม่พูดไม่หมด
พูดไม่หมด
แบบเอาออกเอาเม็ดออกไม่หมดพูดออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าแก้วมังกร
อื มออกไม่หมด แหมรู้สึกก็สับใบรุ่นเยอะมาก
เยอะมากเลยคุณย่า
อืมแล้วใครจะเดาออกเนาะ
อุ้ยมีคนพิมพ์มาว่าพี่ยุพยงคิดถึงนะคะ
เลยค่ะ
เป็นเพื่อนไม่รู้ว่าไม่รู้ใครดูไม่ทันคือแบบมันมันเร็วมากอะ
อ๋อเขารู้จัก
เขาอาจจะรู้จักคุณย่าเปล่า
ชื่อ รู้จักคนรู้จักย่าย่าเยอะเลย
จริงเหรอ
จริง
เพื่อนใช่ไหมก็วันก่อนอ่ะออมไปดูละครแบบกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้หลายเดือนแล้วออมไปดูละครเวทีแล้วก็อยู่ดีๆมีคนเดินมาบอกว่าอันนี้ใช่
เพื่อน
หลานคุณยุพยงไหมเพราะเอาไปกับแม่ใช่ไหมเขาบอกว่าอันนี้ใช่หลานคุณยุพยงไหมบอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยบอกใช่มันเป็นเพื่อนเขาขายอะไรนะขายโคมไฟอะ
ฮะ เหรอ
ใช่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 ไหมขาย chandelier หรืออะไรสักอย่างเอาเอาไม่รู้จำจำไม่ได้เขาเล่าให้ออมฟังแล้ว
ใช่ใช่เขาขายโคมไฟ
อ๋อ
ย่ามีรู้จัก
เฮ้ยเฮ้ย
เขานามสกุลเหมือนกันยังไง แล้วก็
คุณย่าแล้วชื่อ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 จริงของแฝดคุณย่าชื่ออะไรอะ
ชื่อชื่อจีนอ่ะ
ชื่อจริง
จริง
ชื่อจริงเหมือนยุพยงใช่ไหมคุณย่าชื่อยุพยงแล้วแฝดคุณย่าชื่ออะไร
แฟนอ่ะ
แฝด
แฝด
ฝาแฝดอะ
อ๋อแฝดชื่อวิไลวัน
อ๋อไม่ไม่ไม่คล้ายกัน
ความหมายคล้ายกันมั้ง
ความหมายแปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้ยุพยงก็ คือ ตอนนั้นอาจารย์ใหญ่ ตอนเกิดมาใหม่ๆเขาตั้ง ตั้งนะ แล้วทำไมอีกคนหนึ่งไม่ตั้ง เขาความหมายเขาบอกความหมายเหมือนกัน
เอาความหมายคล้ายกัน
อืม
อืม
YouTube รู้จักเยอะเลย ใครๆก็รู้จัก TikTok ใครๆก็รู้จักหมด
ใคร รู้จัก
ทั้งหมดเนี่ย โอ้ช่วย
เออ
ย่าเยอะนะ คนไหนที่ว่า
อ๋อ
ดูท่าทางไม่ดีเขาไม่ให้เขาบอกอย่าไปติดต่อกับคนนี้
ฮะคุณย่าถามมาจากไหน แป๊บนึง หมายถึงใครบอกย่า คุณย่าถามใคร
ไม่ได้ถามเขาให้ คือ
อ๋อหมายถึงแบบคนแบบนี
คนเออแบบนี้เขาว่า
้ อ่าคนแบบไหนที่แบบ
ให้ระวัง
ควรระวัง
จะ
โอเค
ให้ระวัง
อืม
อย่าไปนั่นกับเขา
อืม
TikTok แล้วก็ YouTube รักย่ามากนะ ช่วย
อ๋อเหรอ
อืม
หมายถึงหมายถึงหมายถึงเขาเขาเรียกว่าแบบดูแล้วได้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำ ใช่ ได้ความรู้แล้วก็ให้สวดมนต์บทไหนบทไหน
ใช่ไหม อืม
ได้
อ๋อเหรอ
ฟัง ฟังทุกคืนนะ
อืม
ขายที่ได้
อ๋อเหรอ อย่าเพิ่งอันนี้เริ่ม personal ละอันนี้เริ่ม personal ละอย่าเพิ่งคุณย่าอย่าบอกความลับ อาร์ตครับ
ย่าฟังฟังฟัง
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวอันนี้เริ่มเป็นความลับแล้วเดี๋ยวคนรู้ความลับ
อะไร
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ sit here
อืม เดี๋ยวเข้าห้องแล้ว
เร็วขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเทรนให้ถึงสิบล้านเร็ว
พอเด็
หมายถึงหมายถึงขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเทรนเพียงเธอพูดผิดไม่เกี่ยวกับสิบล้าน
ขอบคุณครับสำหรับทำให้พี่ออมได้สิบล้านอะไรนะ
ไม่มีสิบล้านไม่มีสิบล้านเลยเร็ว
อ้าว ไม่มีสิบล้านอ่ะ
อืม
มีเท่าไหร่นะไม่ได้ฟัง
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยเทรน
อ๋อขอบคุณสำหรับทุกคน yeah
English please.
Um, thank you for um, you know, for everything.
โอ๊ยเอฟอาร์ตไหนเล่าสิอาร์ตเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
ไม่
อาร์ตเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรออาร์ตต้องการสปอนเซอร์จากคลิปบริษัทคลิปไซเดนจำกัดป่ะ
อ่า ไม่
เร็วมาขอดีๆแล้วจะให้สปอนเซอร์เร็วๆ
ไม่เอาไม่เป็นไร
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
คุณย่าก็บอก
ไม่ใช่
คุณย่าก็บอกเป็นเชียร์ลีดเดอร์เดี๋ยวมานี่กันมานั่งกันงั้นงั้นเปลี่ยนเรื่องงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องวางของวางของก่อนวางของ
แล้วนึงจะห้อง
เอาหน้าช่วยพี่เขา
โอ้ย ต้องการอะไร
ลองถอดแว่นดิ
เออหรอ
อะไร
ใช้ Smooth E หน่อยนะ
จ้ะตามใจเลย
I love TikTok very much. I love TikTok very much. TikTok best application in the world. I love TikTok very much. Very much best application in the world. นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวออมคนนี้ไปชาร์จแบตกันแบตฉันเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ฮะทำไมแบตถึงว่าดิเครื่องร้อนมากเลยดิ
โอ้ย
ร้อนปะ
นอน
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวออมขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะคุณย่า bye bye ก่อน bye bye เอามือมา bye bye
บ๊ายบาย
มานี่นี่นี่อย่างนี้
บ๊ายบายค่ะ
bye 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 ก่อน
บายบาย
bye bye เจอกันนะคะ